ยี่ห้อกล้องของผมอ่ะมันนิกอนมันก็เป็นรุ่นเก่านะแต่มันเขียนไว้ต่ำลงมาอีกรุ่นนึงอ่ะซึ่งราคามันถูกมากรุ่นนี้เนี่ยคือมันตกยุคไปแล้วใช่ไหมแต่ผมก็บอกว่าเอ้ยอันนี้นะผิดนะไม่ใช่รุ่นนี้ผมก็บอกมันก็ถือกระดาษมามันก็ดูกล้องมันก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันเลยเย็ดเคพอผมรู้ว่าไม่เกี่ยวกันเลยมันโกงผมแน่ๆผมเลยบอกว่า cancel เลยครับผมก็ถือกล้องมามันก็แบบมองหน้าผมแล้วมันก็ฉีกฉีกฉีก เครื่องกระดาษทิ้งอย่างนี้มันก็แบบโวยวายอะไรของมันสักอย่างเลยผมก็ถือกล้องเดินออกมาเลยครับกราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับอู๋หลู พชรครับผมวันนี้ผมมีเรื่องมาแชร์ครับผมโดนคนญี่ปุ่นหลอกมาพูดให้เพื่อนๆฟังเว้ยคือเรื่องนี้สดๆร้อนๆเลยนะคือแบบว่าเพิ่งผ่านไปอาทิตย์เมื่อกี้เองเลยแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะมาฟังนะเพื่อนๆช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานั่นเองเราก็จะไม่รีรอและไม่รอรีนะครับเรามาเริ่มกันเลยไป คือเรื่องมันเริ่มขึ้นก่อนวันเกิดเหตุครับ2วันคือผมนี่จะเอากล้องไปขายครับเอากล้องตัวเก่าที่ตัวเองมีไปขายแล้วเอาเงินไปซื้อกล้องตัวใหม่ครับเพราะว่ากล้องตัวเก่ามันเก่าแล้วทำ YouTube มันแบบไม่โอเคเท่าไหร่ครับก็เลยอยากได้ใหม่ผมนี่เป็นคนรอบคอบนิดนึงนะครับผมก็คือไปดูราคามาก่อนว่ากล้องที่เรามีอยู่นี่ราคาที่ญี่ปุ่นมันเท่าไหร่ไปดูราคามือใหม่มือสองนะครับผมก็ไปดูมาแล้วมือหนึ่งนะครับกล้องของผมอยู่ที่ราคา 45,000 เยนถึง 49,000 นะครับก็ถือว่าแพงอยู่นะมือสองอยู่ที่ 32,000 ถึง 35,000 ครับผมซึ่งผมเปรียบเทียบราคามือสองไงผมเปรียบเทียบในแอปเมรูการีนะครับผมเป็นแอปมือสองของประเทศญี่ปุ่นครับผมก็ไปเปรียบเทียบนะครับราคาก็จะประมาณนี้ครับไม่หนีกันมากซึ่งผมรู้เลยว่าถ้าผมขายกล้องที่ร้านมือสองก็น่าจะประมาณ 10,000 ใช่ไหมแอปในมือสองมันขาย 32,000 ถึง 35,000 ร้านมือสองจะซื้อต่อผมโอกาสที่เป็นไปได้สุดๆก็คือ 10,000 ไงผมก็หวังไว้แค่ 10,000 แค่นั้นพอนะครับ แล้วทีนี้ครับพอถึงวันหยุดสัปดาห์ผมก็ไปเลยไปแต่เช้ามากเลยครับวันนั้นวันเสาร์ไปถึงปุ๊บ 7K เหมือนแบบคนก็ไม่รู้มาแต่ไหนเยอะๆแบบมารวมกันแบบไม่ได้นัดหมายครับผมบอกเลยว่าคนแบบเต็มร้านเลยไปตอนนั้นคือเอาไงดีว่าจะกลับหรือจะไปต่อดีวะถ้ากลับนี่ก็ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ขายกล้องเราก็มีแต่อยากทำแต่เราไม่รู้ไงแต่มันก็มีความแบบในใจของผมคือถ้าเราไม่ทำอ่ะแล้วใครจะทำวะและเราจะรู้ได้ไงว่ามันขายได้ไม่ได้ของมือสองก็เลยตัดสินใจครับอายครั้งหนึ่งดีกว่าไม่รู้อะไรเลยก็เลยยอมโง่ไปครับครั้งหนึ่งเข้าไปในร้านก่อนเข้าไปในร้านผมก็เนียนๆครับดูของดูเสื้อผ้าครับผมแล้วรอให้คนบางๆก็เข้าไปถามพนักงานเขาเลยครับพนักงานคนนั้นเป็นคนญี่ปุ่นอายุน่าจะ40กลางๆนะแล้วแม่งอีตาคนนี้นี่คือเป็นแบบโจทย์ผมเลยผมก็เลยบอกเลยว่าผมมาขายกล้องครับ แกก็บอกว่าอิราชัยมาเซอิราชัยมาเซนี่คือแบบคนญี่ปุ่นเขาจะพูดกันแบบนี้ครับยินดีต้อนรับไงแล้วแกก็บอกว่าให้มานั่งตรงนี้โอ้โหพูดดีมากครับผมแล้วก็ให้ผมกรอกชื่อแล้วก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ผมก็มานั่งกรอกได้แค่ชื่อนะครับเพราะว่าผมไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ผมก็เลยบอกเขาไปเลยว่าขอโทษครับผมไม่มีเบอร์โทรศัพท์ครับเพราะว่าเป็นชาวต่างชาติแกก็เลยว่างั้นขอเบอร์บริษัทผมก็เลยบอกว่าเบอร์บริษัทผมไม่ได้จำครับเอาจริงๆผมไม่ได้จำเบอร์บริษัทเลยนะ แล้วมันก็บอกว่างั้นบอกชื่อบริษัทมาผมก็บอกกันไปแล้วมันก็ไปกดติ๊ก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 แม่งได้เบอร์บริษัทผมมาด้วยเย็ดเคนี่คือเรื่องจริงและเป็นบริษัทที่ผมทำงานอยู่แล้วมันก็เดินมาเช็คของครับมันก็ดูของผมเอาไปขายวันนั้นมีครบทุกอย่างครับยกเว้นกล่องไม่ว่าจะเป็นเมมแบตเตอรี่เครื่องชาร์จแบตเตอรี่สายสะพายกล้องสาย HDMI ผมมีไว้หมดครับครบชุดกับเลนนะครับผมโอ้โหครบชุดเลยราคาก็น่าจะที่ผมคาดไว้นะหมื่นต้นๆนะหมื่นเยนนะครับไม่ใช่หมื่นบาทนะครับมันก็เลยเอาบัตรคิวให้ผมทีนี้แล้วก็บอกว่ารอประมาณ 30-40 นาทีไม่งั้นก็กลับเข้ามาอีกครั้งตอนบ่ายผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับผมรอที่นี่เพราะว่าผมรีบอยากได้เงินไงโอ้ยเราอยากได้เงินเนาะก็เดินหาดูของอะไรไปเรื่อยไปครับจนมันเรียกคิวผมครับผมก็เดินลงมาพอผมเดินลงมาครับมันขอไซริวการ์ดเลยไซริวการ์ดคือเหมือนกับบัตรประชาชนนั่นนะครับยืนยันตัวตนในประเทศญี่ปุ่นผมก็ว่าจะเอาให้แหละผมนั่นแบบอยากรู้ราคาก่อนไงผมก็ใจร้อนเนาะผมก็เลยถามเลยว่ากล้องของผมนี่ขายราคาได้เท่าไหร่มันก็ไม่ตอบมันก็เลยบอกว่าเอาไซริวมาอะไรผมก็เลยถามไปอีกครั้งนึงว่ากล้องของผมราคาเท่าไหร่ผมก็พูดไปแบบนี้เลยผมก็อยากรู้เนาะแนวคนอยากได้เงินเนาะ แล้วต่อมาเว้ยมันก็แบบ แบบทำหน้าแบบเหมือนไม่อยากให้ดูหรอกมันก็เลยบอกว่าแป๊บนึงมันก็เดินไปหยิบบิลมาแล้วมันก็ให้ผมดูครับมันก็ชี้ให้ดูราคาเย็ดเคผมเห็นราคานี่ผมแบบไอ้เหี้ยน้ำตากูจะไหลไม่น่าเชื่อครับผมเพื่อนๆรู้ไหมว่าราคาที่มันให้ผมเท่าไหร่โอ้โหผมนึกแล้วผมยังขาลอยอยู่เลยครับมันให้ราคาผมคือ 3,281 เยนนะครับผมเย็ดเค what the fuck ราคาแม่งต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยนะครับผมไอ้เหี้ยมันแบบให้ฟรีน่ะเข้าใจอารมณ์ไหมมือหนึ่ง 40,000 นะมือสอง 30,000 มือซื้อกับกูไปแค่ 3,281 เยนเย็ดเคแม่งโคตรถูกเลยนะถ้าเป็นเงินไทยถ้าคุณเปรียบเทียบเป็นเงินไทยถ้ากล้อง 10,000 ใช่ไหมมือสอง 5,000 ร้านมือสองซื้อต่อผม980ไม่ถึง980 900เป็นไงครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆครับแล้วทีนี้เว้ยผมก็ดูในเอกสารที่มันมาให้ผมเว้ยไปดูราคาครับผมไปดูยี่ห้อกล้อง ยี่ห้อกล้องของผมอ่ะมันนิกอนมันก็เป็นรุ่นเก่านะแต่มันเขียนเว้ยต่ำลงมาอีกรุ่นนึงอ่ะซึ่งราคามันถูกมากรุ่นนี้เนี่ยคือมันตกยุคไปแล้วใช่ไหมแต่ผมก็บอกว่าเอ้ยอันนี้นะผิดนะไม่ใช่รุ่นนี้ผมก็บอกมันก็ถือกระดาษขึ้นมามันก็ดูกล้องมันก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันเลยเย็ดเคพอผมรู้ว่าไม่เกี่ยวกันเลยมันโกงผมแน่ๆผมเลยบอกว่า cancel เลยครับผมก็ถือกล้องมามันก็แบบมองหน้าผมแล้วมันก็ฉีกฉีกฉีก เขวี้ยงกระดาษทิ้งอย่างนี้มันก็แบบโวยวายอะไรของมันสักอย่างเนี่ยผมก็ถือกล้องเดินออกมาเลยครับบ้าเหรอครับเห็นผมแบบไม่ค่อยได้ภาษานี่จะเล่นผมแบบนี้เลยเหรอครับอันนี้ผมบอกเลยนะว่าถ้าเป็นคนที่แบบยอมไปเถอะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผมไม่อยากให้เพื่อนนะครับตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้นะครับผมก็เลยมาบอกแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนฟังคนพวกนี้มีอยู่ทั่วมุมโลกผมเชื่อเลยว่าไม่ว่าจะคนไทยคนญี่ปุ่นคนอเมริกาหรือว่าคนจีนนะครับมีคนแบบนี้ปะปนกันในโลกครับมีดีมีไม่ดีครับผมแล้วแต่ใครจะไปเจอแบบไหนอย่างผมนี่ผมเจอผมไหวตัวทันก็เลยไม่ได้อะไรมากนะครับผมไม่งั้นผมก็คงจะเสียโง่ไปนะครับที่นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมอยากมาแชร์เพื่อนฟังไว้ว่า เวลามาก็เช็คของด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อของในซุปเปอร์ซื้อของในห้างสรรพสินค้าคุณดูด้วยว่าเขาคิดเกินไหมบางทีคุณซื้อ 2 ชิ้นใช่ไหมแต่กลับแม่งเช็คให้เรา 3 ชิ้นแบบนี้มีนะครับ ผมเคยเจอครับ แต่ผมไม่พูดครับตอนนั้นคือเราแบบไม่อยากเถียงครับผมเรื่องจริงครับ นี่นะครับผมประสบการณ์ที่ผมเจอมาครับ วันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับ เพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์กันมาใต้คลิปเลย ผมจะทำให้นะครับ ถึงแม้จะทำยาก ผมก็จะพยายามทำให้ได้ครับ เพื่อทุกคนครับผม เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย